เราเห็นแล้วรถมันจอดอยู่ตรงหน้า108ช็อปเราก็รถปิด พอรถปิดแล้วก็ลงมาแล้วแสดงตัวตำรวจเฮ้ย วัดตำรวจนะอะไรเงี้ย ชูมือขึ้น พอนั้นพอรู้ตำรวจมันก็ทิ้งรถหนีวิ่งข้ามถนนแหละ
ก็เห็นตอนที่ตำรวจกับผู้ร้ายเขายิงกันกลางถนนนะครับ แล้วก็ผู้ร้ายก็ล้มลงแล้วก็ยิงสวนตำรวจไปตำรวจตรงนี้5 นายก็ยิงสวนกลับไป
แสดงว่าปืนนี่ โดนเยอะนะ